เอาละครับ สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ XFORCE นะครับ กับเกม Minecraft กันอีกแล้วนะครับ อ่า ก็เป็น part ที่สองกันเรียบร้อยละ นี่ตัวนี้มี golem ด้วย อ่าฮะ โอเค จาก part ที่แล้วเรายังไม่ได้เก็บไอ้เจ้านี่เลย แต่ว่าเราจะเก็บแบบคนปกติไม่ได้นะเว้ย เราต้องทุบ มันต้องมีการทุบ ไม่งี้แล้ว item มันจะร่วงหมดเลย นี่เห็นไหม ง่ายๆ อ่า ห่อ ไม่มีห่อ เฮ้ย เรา เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เราขอสำรวจพื้นที่ก่อน ดูซิว่ามีอะไรแปลกใหม่บ้าง เฮ้ย มี มีปลา มีปลาหมึก โอ้ มัน มันห่อ นี่มันห่ออย่างเดียวเลย เดี๋ยวซิในนี้มีอะไรบ้าง เฮ้ย โอ้นี่ก็มีของ ขอรับไปแล้วนะ อืม โอ้ เพียบเลย ห่อ มัน มัน มันห่อ เฮ้ย เอ้ย อะไร เฮ้ย เฮ้ย อ้อแอ เฮ้ย มันส่ายหัวเป็นคนอินเดียเลย แล้วเราจะแลก แลกของกับมันยังไงอะ หรือว่าต้องใช้มือเปล่าวะ ใช่เปล่า อ๋อ นี่ไงเราใช้มือเปล่า เฮ้ย โอ้โห โคตรธุรกิจเลย เอามันยี่สิบหกไปแลก emerald ได้หนึ่ง emerald ได้หนึ่งแลก bread ขนมปังได้หก ไม่เอา กูไม่เอา แหมมี golem ทีนี้ อ่า อะไรนะ ศัตรูด้านไหนก็ไม่กลัวละ เพราะเรามี golem ยังไงล่ะ ไหนขอสำรวจบ้านนี้สิ บ้านนี้มีอะไรเอ่ย อ๋อ บ้านนี้เราเข้าไปแล้ว โอเค ดูสิบ้านนี้มีอะไรเอ่ย โอ้ บ้านนี้น่าจะเป็นบ้านของคนทำฟาร์มนะนะ โอ้โห เฮ้ย ห่อ ห่อ เฮ้ย หมาย หมายความว่าไงวะ บาง บางตัวมันส่ายหัว บางตัวมันก็ไม่ส่ายหัว หมายความว่าไงวะ โอ้โห ดูทำบ้านดิ นี่มันห่อแห่ห่อแห่เต็มเลย นี่อะไรเนี่ย มันเหมือนร้านค้าเลยเว้ย มีกระดิ่งด้วย ให้มีระฆัง เฮ้ย สุดยอดไปเลย เฮ้ย ดูซิตรงนี้มีอะไรอีกบ้าง เฮ้ย นี่อะไร โอ้โห หอ อ๋อ มัน มันหอด้วย อันนี้เป็นเนื้อเน่าแลก emerald ได้ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ไหนดูซิข้างบนมีอะไรบ้าง ไม่มีอะไรเลย ลงไปข้างล่างดีกว่า อันนี้บ้านนี้ เอ้ย บ้านนี้เรายังไม่ได้เข้าไป นี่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  บ้านนี้มีกล่อง เรา เราต้องทุบมันก่อน โอเค โอ้โห ได้อะไรมาไม่รู้ว่าเพียบเลยเนี่ย กินขนมปังก่อนละจ้า แต่ตอนนี้เราไม่อดตายละ อืม อืม เฮ้ย เราทำเป็นมันเผาดีกว่า เฮ้ย เราไปเอานี่ก่อนดีกว่า ไปเอาไอ้เตากับ crafting table จากไอ้บ้านถ้ำเราก่อนดีกว่า อ่าฮะ เดี๋ยวนะ รู้สึกว่าจะอยู่ตรง ต้องไปเรื่อยๆก่อน ไปเรื่อยๆ เฮ้ย เราไปเก็บ torch ด้วยดีกว่า เออ เราไปเอาทุกอย่างเลยดีกว่า ย้ายบ้าน ย้ายถิ่น ย้ายฐาน เอ๊ะ อยู่แถวๆตรงไหนวะ เราก็ต้องหาเหลี่ยมอ่ะ เอ่อ เอ่อ ไหนวะ เฮ้ย กูลืมจริงๆนะเนี่ย ตรงนี้หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า อ่า นี่ไง แม่ อ่า ประตู โอ้โห บ้านเก่า อืม ทุบ ให้ทุบ นี่ด้วย ทุบประตู โอเค ทุบ torch ทุบ torch เก็บให้หมด เก็บให้หมด เออ อันนี้ เฮ้ย เรามีขวานก็ใช้ขวานสิ เออ มันจะไปยากตรงไหน นี่ก็เก็บ เก็บ นี่มีอีก เก็บ นี่ก็มีอีก เก็บ เอาขวานทุบ อันนี้ก็ต้องใช้ pickaxe ทุบ นี่ขุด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  อ่า เรียบร้อย อันนี้มีอีก นี่ทุบ โอ้โห มืดเลย แม่ ถ้าหากว่าเราไม่มีท็อตตั้งแต่แรกนี่ก็นะ มืดสนิทเลย ไป อันนี้ก็จะเป็นแค่โพรงโง่ๆละ มันก็จะไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ละ เพราะฉะนั้นเราจะย้ายถิ่นย้ายฐานไปตรงบ้าน เอ็น พี ซี ตรงนู้นดีกว่า แม่มีโกเลมก็สะใจหน่อยนะนะ stamina หมด เฮ้ย กินขนมปัง กินขนมปัง อ่า โอเค เรายังพอวิ่งได้อยู่ ไป ไหนดูซิว่าไอ้ฟาร์มที่ เอ็น พี ซี มันทำนี่มันมีไอ้แครอทหรือเปล่า เฮ้ย มีวัว ไหน อันนี้คืออะไรเอ่ย บีทรูทอ่ะ ใช่เปล่าวะ เฮ้ย แล้ว เอา เอา แล้วเมื่อกี้กูทุบอะไรวะ beetroot seed เอา เอา แสดงว่ามันยังไม่โตเต็มที่ นี่อะไรเนี่ย น่าจะเป็น อ่า เฮ้ย อันนี้แครอท อ่า นี่ไง ฉันได้มันมาแล้วนะนะแครอท อ่าฮะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เราต้องทำไอ้นี่ อ่า แป๊บ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง แหม โอ้โห ความคิดในหัวนี่มันผุดขึ้นมาเต็มที่ละ โอเค ทำไปขั้นเป็นตอนก่อนดีกว่า เราจะทำการปิ้งมันกันก่อน เฮ้ย เราเอาไว้นี่ดีกว่า เออ ทำแบบ เขาเรียกว่าคนจีเนียสไง เราทำแบบเอาให้ใช้ได้ทั้งข้างนอกและข้างใน นี่ นี่ โอ้โห นี่แล้วเราก็เอาวางไว้ตรงนี้ อ่า แล้วก็ crafting table นี่ โอ้โห ง่าย เราสามารถใช้ทั้งข้างในและข้างนอกได้ด้วย โอเค ใส่ไป ขนมปังนี่ก็กินให้มันหมดไปก่อน ว่าจะหมดวันอีกละ แย่จัง แต่ไม่ต้องห่วงหรอกนะ เพราะเรามีโกเลมยังไงล่ะ โกเลม โกเลม หายไปไหนเอ่ย ทีม ทีม รู้สึกว่าต้นไม้มันค่อนข้างจะเยอะไปนะ เราเราน่าจะตัดกันก่อนดีกว่า ต้นไม้ โอเค ตัด อันนี้น่าจะเป็นต้นไม้ใหญ่แห่งหมู่บ้านนะนะ เนี่ย น่าจะเป็นการคล้ายๆเหมือนพวกบวชต้นไม้อ่ะ อันนี้ก็นะ ตัดต้นไม้ไปก่อน เพราะว่าไอ้พวกมอนมันจะฉลาดนิดนึงนะ มันจะเขาเรียกว่าอะไรวะ ไอ้ไอ้อะไรนะ เวลาพอมันตอนมีแสงแบบเนี้ย มันจะชอบอยู่ใต้ต้นไม้ มันฉลาด เขาเรียกว่ามันฉลาด โอ้ตอนนี้มืดมองอะไรไม่เห็นเลยเว้ย โอเค ไอ้ต้นนี้เสร็จหรือยัง อุ้ยมันมันมองไม่ค่อยเห็นอะ เออ โอเค เสร็จ เรียบร้อย แหม่ ง่ายครับง่าย โอเค เราจะขอข้ามวันข้ามคืนโดยการนอนแล้วนะ อ่า โอเค เป็นการนอนที่ถือไม้ด้วย ไอ้ถือขวาน เฮ้ย นายเข้ามาได้อย่างไร เฮ้ย เข้ามาได้อย่างไรกัน โอเค แต่ว่าช่างมันก่อนเถอะ แม่ ตอนนี้ก็จะไม่มีมอนมากวนใจแล้วละ เราจะไปทำการล่อไอ้พวกหมูมาก่อน เอ้ย แต่ว่าเราต้องสร้างคอกไว้ก่อนดีกว่า เออ สร้างคอก เอ่อ เราทำไว้ตรงไหนดี อันนี้บ้าน มีบ้านเล็กๆอีก เฮ้ย ความจริงเราสามารถนอนตรงไหนก็ได้ด้วยดีกว่า เอ๊ะ เดี๋ยวนะ มันก็ไม่ต้องละ ไม่ต้องทำฟาร์ม ไม่ต้องอะไรละเนี่ย เพราะว่าไอ้พวก พวกสัตว์อะไรพวกนี้มันเกลื่อนกลาดอยู่แล้วนะ ใช่ไหม ฮะ ใช่ไหม เจ้าวัวน้อย ใช่ไหม อือ อือ ตายไปซะ อือ อือ นี่ โอ้ อันนี้ก็มีเพียบเลย แม่ เราไม่จำเป็นต้องสร้างคอก สร้างบ้านนะ ทำอะไรให้มันยิ่งใหญ่นะ ไม่จำเป็น เฮ้ย แต่ว่า เฮ้ย เรามีโครงกระดูก นี่ เฮ้ย หวัดดี เอาไหมกระดูกเนี่ย เฮ้ย สนใจ สนใจ เฮ้ย สนใจ สนใจใช่ไหมล่ะ ฮะ สนใจ สนใจ เอา ให้สนใจหน่อย สนใจหน่อย เอา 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 เอาหายไปเลย แล้วมันหายไปเลยอ่ะ เดี๋ยวถ้าเป็นเนื้อ เฮ้ย นี่ไงมันเอียงคอละ ปึ๊บ ปึ๊บ เอายังไงต่อ เอายังไงละทีนี้ เราจะให้มันเป็นสัตว์เลี้ยงของเราได้ยังไงวะ ต้องไอ้นี่เหรอ ต้องให้มันผสมพันธุ์กันเหรอ ฮะ มานี่ผสมพันธุ์กันซะ เออ เอายังไง เอา เอา โอ้ อะไรวะ โอเค ช่างมันเถอะนะ เฮ้ยหวัดดีเจ้าวัว มานี่เลย ฉันต้องการ ฉันต้องการเนื้อขั้นมหาศาล มานี่เลย ฉันต้องการสัตว์เลี้ยง ฉันต้องการหมาป่า หมาป่ายังไงล่ะ หมาป่า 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 เฮ้ย ตรงนี้มีถ้ำด้วยเหรอ โอ้ ว่างๆ เดี๋ยวค่อยไปสำรวจแล้วกัน นี่ เฮ้ย มีไก่ มีไข่ก็ต้องมีไก่ นี่ไง ปัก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  นี่มีหมู แม่หมูเพียบ โอ้ เยี่ยม โอเค ตอนนี้เราได้เนื้อวัวมาค่อนข้าง อ่า ที่จะน้อยซะเหลือเกิน เราต้องหาไอ้นี่ก่อน ต้องหาหมาป่าที่ว่ามันอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนก่อน ถ้าเราผสมพันธุ์นี่มันเราจะได้ลูกมาเป็นสัตว์เลี้ยงด้วยเลยหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ไม่ได้เล่นเกมมา โอ้ สองปีอ่ะ นี่ไง เฮ้ย ทำไมมันกระจายอ่ะ ทำไมตอนแรกๆก็ยังเห็นเป็นกลุ่มเป็นก้อนอยู่เลย นี่ไง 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 ผสมพันธุ์กันซะ เอา เอา อะไร เอา ทำไมอ่ะ เอา ทำไม เกิดอะไรขึ้น ไม่เข้าใจ เอา เอา ไม่เข้าใจ ฮะ ไม่เข้าใจเลย โอเค ภารกิจต่อไปคือเราจะหาวัวเพื่อที่เราจะอันเนี้ยเอาไอ้หนังมันเนี่ยมาทำเป็นเสื้อนะ เป็นชุดเกราะ โอเค อันนี้เราได้มาห้าอันละ มันจะต้องได้เป็นหมวกก่อน อ่า นี่ไง ปึ๊บ นี่ฉันได้มันมาแล้วนะนะ ก็ใส่เลย นี่ โอ้โห ง่ายดาย เฮ้ย เราทำอะไรต่ออีกดีอ่ะ เอ้ย เราไปสำรวจถ้ำดีกว่า ไอ้ถ้ำเมื่อกี้ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปสำรวจนะนะ เราจะต้องสร้าง pickaxe กันก่อน ปึ๊บ อ่ะ โอเค torch เรามี โอเค พร้อม ไหนดูซิว่าไอ้ถ้ำที่เราเข้าเมื่อกี้มันหายไปไหน น่าจะอยู่ตรงข้างหน้าหมู่บ้านนี่แหละ ใช่ไหม ใช่ไหม ตรงหาก่อน ไม่ใช่ ตรงไหนวะ เฮ้ย เป็น เป็นคนลืมง่ายอย่างเลยเว้ย ไหนวะ เราต้องหา เฮ้ย โกเลมช่วยหาหน่อยได้ไหม เฮ้ย ตรงนี้ก็น่าจะมีถ้ำหรือเปล่า นี่ไง โอ้ ไม่ใช่ มันแค่เป็นแค่เหวเฉยๆ โอ้ แย่จัง เราน่าจะต้องหาแบบเป็นถ้ำไปเลยอะ ถ้าเราไปขุดไปเรื่อยๆอะ โอกาสหาที่ว่าจะเป็นดันเจียนนะมันจะหายากนิดนึง เราต้องหาเป็นถ้ำไปเลย เฮ้ย เดี๋ยววิ่งจน stamina ลดรัวๆแล้วเนี่ย ใช่ไหมเจ้าหมู โอ้ นี่ก็มีของอีก ขอรับไปแล้วนะ ป๊อก โอ้ ได้อะไรเนี่ย โอ้ ได้มรกตอีก ได้ emerald โอเค เฮ้ยมีแมวด้วย มีแมวด้วยเมียว เหมียว แมว โอ้เฮ้ยแถวนี้มันอุดมสมบูรณ์จริงๆเลยโว้ย เฮ้ยแล้วไอ้ถ้ำมันหายไปไหนอะ ถ้ำ เอาอยู่ๆถ้ำก็หายไปเฉยเลยเฮ้ยเนี่ยเป็นคนจำง่ายแล้วก็ลืมง่ายด้วย เฮ้ยตรงนั้นก็น่าจะเป็นถ้ำ ในนั่นไงนั่นไงโอเค เยี่ยม ว่ายน้ำไปเลย โอ้ stamina นี่ลดรัวๆเลย โอ้ โอ้ ค่อนข้างมืดเลยทีเดียว แต่ว่าโอ้ stamina เราหมดรัวๆเลย อืม เรายังไงต่อเราต้องปักท็อตไปก่อนสำรวจถ้ำไปก่อน ให้มันมีเสียง โอ้ โอ้แค่นี้ก็นะ แค่นี้ก็เป็นถ้ำได้ในตรงนี้ก็น่าจะมีอีก นี่ไงโอ้ได้เวลาสำรวจถ้ำแล้วนะนะ เยี่ยมไปเลยไหนขอปักเป็นพิธีไปก่อน เอาโอ้โหมันไงมีแค่เนี้ย แย่จัง เราต้องไอ้นี่ก่อนดีกว่าเมื่อกี้เห็นโคเพียบเลย เพราะฉะนั้นเราต้องขุดไปให้ได้เยอะๆนี่ไงขุด นี่ก็ขุดเอง แม่สบายๆชิวๆไม่ต้องอะไรมากมาย ดีนะที่ว่าไอ้ถ้ำนี่มันไม่มีซอมบี้อ่ะไม่ไอ้ part ที่แล้วนี่คือนะ ซอมบี้อยู่ๆก็โผล่มา เราขอขุดต่อไปเรื่อยๆก่อนนะ อย่าเพิ่งมานะ ถ้ามานี่ยุ่งเลยนะ ดีนะที่เราปักท็อตไว้แล้วเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเวรละ เฮ้ยชิบหายละ ขอขุดก่อนขอขุดขอขุดขอขุด เฮ้ยเฮ้ยปุ๊บปุ๊บ เฮ้ยซอมบี้เฮ้ยซอมบี้ อ่าฉันเจอซอมบี้แล้วนะนะ เฮ้ยแย่ละเราต้องจู๊ก่อนเราต้องจู๊เราต้องจู๊ เฮ้ย golem ทำงานหน่อย golem เฮ้ยหลบไป เฮ้ยมันถืออะไรด้วยอะ shovel อะมันถือ shovel เฮ้ยหลบไป เฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ย เฮ้ยแย่จังแย่จังโคตรแย่เลย ไม่ไม่ไม่อยู่ละไม่อยู่ละไม่อยู่ละนอน <laughs> ว้าวเฮ้ยตอนนั้นมี เอ็น พี ซี นอนด้วย โอ้ นี่ไง ฮะนี่ไงมันเป็นยังไงมันเป็นยังไง อุ้ย เอ้ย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  เอ้ย เอ้ยเอ้ย โอ้ยมันตายยากจังเลยเว้ย อืม เฮ้ย drop shovel ให้หน่อย drop shovel ให้หน่อย โอ้ยมันไม่ drop ให้เลยแย่จัง อืม เป็นยังไงมันมันมันเป็นยังไงมันเป็นยังไง แม่ โอ้อยู่ๆก็โผล่มาไอ้ซอมบี้ไม่เท่าไหร่นะอยู่ๆก็โผล่มาไอ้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 เนี่ยไอ้อะไรนะ creeper อะ ไหนวะ creeper มันระเบิดตรงไหนวะ ไหนว่าเอาเอาลืมอีกละ นี่ไง แม่ง ความจริงผมเป็นคนที่แบบ อ่าอะไรนะจำง่ายนะแล้วก็ลืมง่ายเช่นกันโอ้ดูมันทำกับบ้านดิ ดูสิ โอเคช่างมาเถอะปล่อยไว้งี้แหละ แต่ว่าเราน่าจะต้องเคลียร์กับไอ้ตัวที่ว่ามันอยู่ในถ้ำแล้วล่ะ ไหนออกมาสิ เฮ้ยเก็บไปนี้ไปก่อนขุดไปเยอะๆเลย นะเก็บไปเยอะๆนี่ไงได้ยินเสียงสเกลอะแถวๆนี้เลย ไหนวะ เฮ้ยระแวงแล้วเนี่ย หรือว่ามันอยู่ข้างบนวะ นี่ไง มันเดินเนี่ย เฮ้ยกลัวเอ้ย โอ้โหนี่ไงไม่ใช่ข้างบนแต่ไปข้างล่างเว้ยโอ้ยดีนะที่เรายังไม่ขุดแบบตรงๆลงไปเนี่ย โอ้ชีตเลยทีนี้ โอ้โหพระเจ้าพระเจ้าไม่นะเราเจอถ้ำใหม่ละโอเคเนี่ยเราเจอถ้ำใหม่ละ มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องไปผจญภัยกันอีกละ ไหนดูสิ สำรวจรอบๆกัน สำรวจรอบๆสำรวจรอบๆกัน ไหนซิมีอะไรไหม เฮ้ยตรงนี้มีไอ้แร่เหล็กด้วย โอเคแต่ว่าเรายังจะไม่ไปยุ่งกับตอนนี้นะนะเราต้องเตรียมความพร้อมให้พร้อมเลยแหละ ไหนกูเจอแล้ว skeleton ตรงนู้นนะไกลๆเลยนั่นไงนั่นไงเนี่ย มันเดินมันเดิน เอาเอารู้สึกว่า skeleton มันจะไปยิงหมาเอาหมาแค้นเอาหมาแค้น กัดมันเลยเออกัดมัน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  กัดมันขึ้นไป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  เฮ้ยมันยิงมันยิงนี่มันขู่มันขู่ แม่เอ้ยโอ้โห skeleton ต้องได้อีกตัวหนึ่ง เฮ้ยแย่จัง เฮ้ย golem เฮ้ย golem มึงทำงานหน่อยเดี๋ยววะ เฮ้ยทำไม skeleton มันเกิดเพียบเลยอะ เดี๋ยวรู้ละรู้ละเราต้องไปลากซอมบี้มันมาสักตัวหนึ่ง เฮ้ยมันมันห่อไม่มันห่อในบ้านนะ โอ้โห ไหนหลับแล้วใช่ไหมนั่นไงว่าละมันหลับ โอเคเตียงเตียงเรายังไม่มีใครมายุ่ง ดี ไหนดูซิ กูอยากได้ซอมบี้สักตัวหนึ่งอะ เฮ้ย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 เดี๋ยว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 ทีม ทีมทีมโห creeper creeper มานี่อะไรมา ตกลงมา ตกลงไป เฮ้ยบุ้ม ตกลงไป เออ บุ้มโอ้ยวิเจ็บนะเจ็บนะ เฮ้ยมา come on man come on man มา เฮ้ย เฮ้ยปุ๊บ เอา ไม่ระเบิดอ่ะ มันไม่ระเบิด บุ้ม โอเค นี่ไง การเจาะแบบใหม่ แล้วเราก็ลากไอ้ โอ้โห skeleton ซอมบี้เพียบเลย เฮ้ย ปุ๊บ นี่ จุก จุก อ่า จุก ไอ้ golem ก็ต้องลากมาหา golem ให้ได้เว้ย ปุ๊บ เฮ้ย อ่า จุกไงเขาเรียกว่าการจุก อุ้ย เจ็บ เจ็บนะ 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 เฮ้ย ปุ๊บ ปุ๊บ ยังไง จุกเขาเรียกว่าการจุก มา เอา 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 มาตีกันเองเฉยเลย เอา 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 ยังไง คือ คืออะไร เอา เอา คืออะไร what อยู่ๆมันก็ตีกันเองเฉยเลย เอ๋เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย มัน มัน มันเปลี่ยน มันเปลี่ยนมาหาเรา เปลี่ยนมาหาเรา แย่ละ แย่ละ เฮ้ย อุ้ย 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 เจ็บมาก เจ็บมาก เฮ้ย เฮ้ย มึงออกมาทำหอกอะไร เฮ้ย ปุ๊บ ปุ๊บ อุ้ย เฮ้ย เจ็บ เฮ้ย กูจะตาย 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 ทีม ทีม เฮล เฮ้ย เชียอะไรกัน เชียอะไรกัน ฮ่า เฮ้ย golem มึง มึงมาหน่อยสิ เฮ้ย golem มันหายไปแล้วอะ ทีม golem นี่ไง โอ้ golem แม่งอยู่มุมนี่เลย มา ซอมบี้ สักตัวหนึ่งมา เอ้ย สองตัวเลย สองตัวเลยมา มาสองตัวเลยมา สองตัวเลยมา ปึ๊บ ปึ๊บ ขึ้นมา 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 เออ นั่นแหละ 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 เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก เฮ้ย golem จ๋า golem จ๋า อ่า มา มาไฟกันหน่อยมา ไป เร็ว อู้ โอ้โห ตีทีนึงดิ โอ้โห แรงมาก ไป ขึ้นไป เฮ้ย ซอมบี้นั่นอีกตัวนึงอ่ะ หายไปไหนวะ นี่ไง ซอมบี้จ๋า นี่ไง golem มานี่ golem golem เคลียร์ทางให้น่ะ มา มานี่ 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 ปึ๊บ ปึ๊บ จุก จุกก่อน จุกก่อน นี่ไง นี่ไง ซอมบี้ นี่ไง เอา ไป เฮ้ย มันไม่มาเนี่ย นี่ไง เออ ซอมบี้มาแล้ว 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 มา เฮ้ย creeper โอ้โห ตกใจ เออ ฆ่ามัน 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 เออ สวย เยี่ยมมากๆเลย มา แหม เป็นหนึ่งคืนที่นะลุ้นระทึกดีจริงๆเลย แม่งเกือบตายหลายรอบละ เฮ้ย กู กูขอนอน เฮ้ย มี monster อยู่ใกล้ๆอย่างนั้นเหรอ ไหนดูสิ มี monster อยู่ใกล้ๆเหรอ ใกล้ขนาดไหน ใกล้ขนาดไหนอะใกล้ขนาดนี้ยังไงล่ะ นี่ไง โอ้ เฮ้ย เวรละ เวรละ ไม่เอา ไม่ยุ่ง ไม่ยุ่ง เฮ้ย มันจะระเบิดบ้านกูไม่ได้นะเว้ย เฮ้ย โอ้โห ตัวอะไรเขียวๆเดินผ่าน เฮ้ย สเกลอีก โอ้ shit เพียบไปหมดเลย เฮ้ย นอน โอ้โห เอ้ย สองตัวนะ นี่นี่ตัวหนึ่ง แล้วก็ไอตัวข้างๆบ้านเราอีกตัวหนึ่ง เฮ้ย แย่ละ นี่ไง โอ้โห เฮ้ย สองตัว โอ้ชีต เต็มไปหมดเลย เฮ้ยแล้วกูจะรอดผ่านคืนนี้ได้ยังไงเนี่ย เฮ้ยจะสว่างแล้วจะสว่างแล้ว โอเคเราไอ้นี่ก่อนดีกว่าเอ้ย โอ้โหสองตัวสามตัวเฮ้ยเพียบไปหมดเลยอะ เฮ้ย creeper เกลื่อนกลาดเต็มไปหมดเลย โอเคเราไอ้นี่ก่อนดีกว่า มา เราจะบุกไปทางอย่างนี้แหละ ไป มา มา มาให้หมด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  golem ฮัลโหลทีม โอ้โห golem มึงไปเฝ้าอะไรเนี่ย เฮ้ยโอ้โหกระดูกกระดูกเพียบเลย golem เฮ้ย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยโก golem จะแตก golem จะแตกเอ้ามึงทำ golem กูมึงทำ golem กู เออเออจุกจุกจุก จุกจุกเหรอจุกเหรอเออโอ้ยเฮ้ยมันไม่ตายโอ้โห เฮ้ยเฮ้ย golem จะแตกแล้ว เฮ้ย golem มึงทำประโยชน์อะไรให้บ้างเนี่ยทีม นี่แล้วกูจะรักษามันยังไงอะหรือว่าต้องสร้างใหม่เลย น่าจะต้องสร้างใหม่ โอ้โหเพียบโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอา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 ไม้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 ไม่เอาไม่ดีไม่งามไม่ดีไม่งามเฮ้ย creeper มานี่เลย มาระเบิดตรงนี้แหละ ปึ๊บปุ้มโอเค เยี่ยม โอ้โหโล่งเลย เฮ้ยสเกลอะ ไหน ไหน หายไปไหนเฮ้ย โอ้ไอ้นี่น่าจะเป็นหัวหน้าหมู่บ้าน นี่คือหัวหน้าหมู่บ้านเฮ้ยกูเจอได้ยินเสียง spider หายไปไหน โอ้นี่ก็ตกใจ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้มันไม่เป็นมิตรว่ะมันไม่เป็นมิตรว่ะ กลัวมันฝรั่งตีอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันมันห้าวอ่ะมันห้าวอ่ะ เฮ้ย มันห้าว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  อุ้ยเออโอ้โหตีอย่างยากเลย มันตีแล้วมันแทบไม่เข้ามันเลยอ่ะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับก็นะหมู่บ้านนี้ก็นะ เริ่มเละละนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเย้